สวัสดีค่ะ เทศบาลเมืองกะทู้ ร่วมสืบสานประเพณีถือศีลกินผัก 200 ปีแห่งศรัทธา วันที่ 21-29 ตุลาคม 2568 ณ ดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าแห่งศรัทธา กะทู้ พื้นที่ในจังหวัดภูเก็ต ที่ซึ่งประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ได้ถือกำเนิดขึ้น เมื่อกว่า 2 ศตวรรษก่อน จากเรื่องเล่าที่บอกต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น กลายมาเป็นประเพณีถือศีลกินผักที่ไม่ใช่แค่การงดเว้นเนื้อสัตว์ แต่คือการชำระล้างร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ เป็นการบูชาองค์เทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา ในปีนี้เป็นปีที่พิเศษยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เพราะศาลเจ้ากะทู้กำลังจะฉลองครบรอบ 200 ปี ประเพณีถือศีลกินผักที่นี่จึงเต็มไปด้วยมนต์ขลังและความยิ่งใหญ่ที่ถูกสืบทอดอย่างยาวนาน พิธีกรรมโบราณที่สืบทอดกันมาจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในขบวนแห่พระอันศักดิ์สิทธิ์ ชมความมหัศจรรย์แห่งศรัทธาของเหล่าม้าทรง ผู้ยอมรับเคราะห์แทนชาวบ้าน วันที่ 28 ตุลาคม 2568 ศาลเจ้ากะทู้มีพิธีแห่พระรอบตัวเมืองภูเก็ต เทศบาลเมืองกะทู้ตั้งโต๊ะบูชา เพื่อต้อนรับขบวนแห่พระศาลเจ้ากะทู้ ณ บริเวณหน้าเทศบาลเมืองกะทู้ และยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพิธีลุยไฟสะเดาะเคราะห์ การทำบุญตามศาลเจ้า และแน่นอนอาหารเจรสเลิศที่หาทานได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนทุกท่าน มาร่วมสัมผัสเทศกาลที่เต็มไปด้วยศรัทธา ความอิ่มเอมใจ และความสามัคคี มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของเมืองกะทู้ จังหวัดภูเก็ต ร่วมสร้างความทรงจำและสืบสานประเพณีถือศีลกินผัก ที่ทรงคุณค่านี้ไปด้วยกันนะคะ